ข่าวด่วนครับทุกคน ชาวเน็ตสงสัยแม่นมติ๋มและพี่ภูมิใจเมคอัพหายไปไหนจากรถตู้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง
กลายเป็นประเด็นดราม่าบนโลกโซเชียลเลยนะครับสำหรับแม่นมติ๋มและพี่ภูมิใจ หลังจากแฟนคลับเนี่ยไม่เห็นบนรถตู้ของน้องอุ๋งอิ๋งครับ หลายคนก็ตีความไปต่างๆนานานะครับว่าผิดใจกันหรือเปล่าทำไมไม่อยู่รถคันเดียวกันนะครับทำไมไม่ไปกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ชาวเน็ตก็สงสัยหนักมากครับ และล่าสุดนะครับแม่นมติ๋มก็ได้ออกมาเคลียร์ใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าไม่มีอะไรในกอไผ่เลย และแม่นมติ๋มก็ให้เหตุผลว่ารถตู้ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในแต่ละวันเนี่ยเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับเอาตุ๊กตาเอาของใช้ของกินนะครับมาให้น้องเยอะมากๆเลยครับทุกคนแล้วมันแน่นนั่นเองครับทำให้ไม่มีที่จะนั่งจริงๆครับทุกคนเนาะหลายคนคงเห็นนะครับว่าแต่ละงานเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือได้รับของขวัญจากแฟนคลับเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาเสื้อผ้าของกินของใช้ต่างๆครับลำพังเนี่ยอุปกรณ์แต่งหน้าอุปกรณ์ชุดต่างๆบนรถตู้เนี่ยก็เยอะมากมายเพียงไม่เพียงพออยู่แล้วนะครับและยังได้รับของขวัญจากแฟนคลับเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่นู่นนี่นั่นบ้างนะครับก็กลายเป็นว่าไม่มีที่นั่งนั่นเองครับทุกคนเนาะชาวเน็ตก็เคลียร์กันได้แล้วนะครับและแม่นมติ๋มนะครับก็ได้ออกมาบอกว่าไม่ได้ต่อว่าแฟนคลับเลยที่เอาของขวัญมาให้น้องจนตัวเองเนี่ยไม่ได้มีที่นั่งต่างๆนะครับแม่นมติ๋มยังขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยซ้ำที่เมตตาน้องครับทุกคนเนาะเพราะว่าในแต่ละงานเนี่ยเขาก็ไปเจอกันอยู่ดีครับอย่างพี่ภูมิใจเนี่ยก็ยังหยอกล้อกับน้องปกติเวลาแต่งหน้าครับถึงจะไปรถคนละคันก็ตามนะครับทุกคนและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนจะขึ้นเวทีก็ไปกอดแม่นมติ๋มทุกครั้งแล้วก็เป็นภาพที่อบอุ่นทุกครั้งในแต่ละงานครับทุกคนเนาะชาวเน็ตก็ถือว่าหายสงสัยกันได้แล้วนะครับเนื่องจากว่าแฟนคลับน้องเยอะจริงๆครับทุกคนแล้วก็คนเอาของฝากไปให้น้องเนี่ยเยอะมากๆมายจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาแฟนคลับอย่างที่อุ้มได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับทุกคนเนาะแบบฮอตมากจริงๆเนาะทุกคนต้องเข้าใจน้องนะครับว่าแต่ละวันเนี่ยแต่ละงานเนี่ยของฝากของขวัญเยอะมากจริงๆรถตู้แทบจะแบบต้องใช้สองคันแล้วนะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะสำหรับซุปตาน้อยของเรานะครับและแม่ติ๋มก็ได้ออกมาเคลียร์ใจกับประเด็นดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแม่ติ๋มเนี่ยก็ได้ถ่ายบรรยากาศตอนตัวเองเนี่ยขึ้นรถของตัวเองด้วยนะครับขนาดรถของตัวเองเนี่ยยังเต็มแล้วครับทุกคนเนาะและถ้าไปรถตู้อีกก็คงจะแบบไม่มีที่นั่งที่หลับที่นอนกันเลยทีเดียวอันนี้ก็เคลียร์สำหรับประเด็นนี้นะครับนะก่อนจากไปนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยแล้วก็ฝากกดคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับ
อันนี้ก็พร้อมเดินทางเราไปที่
พร้อมที่สิเดินทางในมื้อนี้ อำเภอจักราช
อำเภอจักราชนะครับพี่น้องเป็นมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มีอจมีคอนเสิร์ตมีน่ารัก
ศิลปินก็คัดไปใช่ไหมแม่
แม่น
บางส่วนนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆต้องอุ๋งอิง
ต้องมีอุ๋งอิ๋งอยู่แล้ว
เราก็จะเตรียมของไปงานนะครับพี่น้อง
ไปกันเลยนะคะ
นี่แหละพี่น้องเบิ้งของ
อืม
นะสีนางของไทยนี่แหละครับเหตุผลที่
ขนาดว่าทอนดีแล้วเด้นี่
ใช่ที่ไม่ได้ไปกับรถตู้เพราะว่าของน้องอ่ะก็เยอะแล้วก็แบบว่า เอฟ ซี เอามาฝากทุกวันเอามาฝากเรื่อยๆแล้วเรามันก็เต็มรถเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ไม่มีที่นั่งก็เลยได้มานั่งรถน้ำเมติมนะพี่น้องนี่แหละคันผู้ใดถามมา
ใช่ ผู้ใดถามหาก็คืออธิบายไปแล้วเด้อเบิ่งคลิปพร้อมบ่ได้ผิดใจบ่ได้อิหยังกันเลย
ใช่ ไม่ได้อะไรกันก็ไปถึงงานก็ไปเห็นกันอยู่แล้วไปอยู่ในเต็นท์ด้วยกัน
ใช่ก็ไปเจอกันอยู่ดี เออ
แค่หมายถึงว่าหนูก็อยากแบบเหยียดสบายอย่างสินะแบบของน้องมันก็หลายมันก็เบียด
บ่แม่นแต่ตุ๊กตาเนาะแนวอยู่แนวกินที่ เอฟ ซี เพิ่นเอามาให้เนาะ
ใช่
กระสอบหนึ่งบ่
ใช่
ถังกัน
กับทางทางออมสิน
ทางความซี
อืม
ก็เลยมานั่งกับแม่
ว่าเป็นตุ๊กตาดอกหมอนคางหมอนคู่ไล่คิตตี้เพิ่นเอามาฝาก แล้วก็ออมกระปุกออมสินกันใหญ่เท่าหลวงภูมิเลยเนาะหลวงภูมิเนาะ
หนูก็ไปนั่งได้เลย
เอ้ยเขาเขาเขาไปอยู่ในหันใดเลย
เมียว่าผักอยู่ของมันกันที่ว่ามีเนาะ
นี่แหละกระท่อนกันมาจากกรุงเทพเป็นละพี่น้อง
โคราช
แต่ว่าคันเขากรุงเทพก็จะอาจจะขนของลงเป็นบางส่วน
มันก็สิได้นอนสำบาย
เพื่อที่ เพื่อที่ว่าจะให้ลูกแบบนอนสุขสบายเนาะ
เอาแม่ขึ้นรถเลย
ไปแม่
ไปปิดประตูลูก
ฝากไว้ที่เลย
มันก็บ่แม่นห้องเฮียนเนาะพี่น้องรถทอกระป๋องนี่มันก็เตรียมแล้วแต่นี่ก็ยังเตรียมอยู่
เอากุญแจให้โอ้ปะหรอบอก
เอาให้แล้ว
ไปกันเลยนะคะแอดมินปรับ <coughs> เพื่อสิถอนใช้รถคันนี้เนาะของมันหลายของมันเต็มพี่น้อง สาเหตุที่บ่ได้ไปกับรถตู้กับของหลายยังสี่ละเบิ้งเอาพี่น้องของหลายแห้งมึงดู
เฉพาะเครื่องสำอางแบบประมาณสี่ห้ากระเป๋าอ่ะ
เฉพาะเครื่องสำอางก็ สี่ห้ากระเป๋า
แล้วคนจะไปนั่งตรงไหน
นี่แหละครับ
แล้วคนจะไปนั่งตรงไหนกับรถตู้ อันนี้โปรดเข้าใจด้วยพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ตัวจริงเพิ่นเข้าใจอยู่ดอกบักลาก็บ่มีหม่องนั่ง อันนี้ยังได้เทียนนี่รถสองคันนี่ยังได้เทียนเมืองของอีหลา
ดูดิ
ดูค่ะ
ข้างหลังก็เต็ม
ขนาดว่าทอนทั้งหลังเต็มอันยันแล้วเสียผ้าข่อยก็หาบ่เห็นละตอนนี้ นี่ล่ะมึงขากว้างจนบ่มีหม่องเหยียดขาพี่น้อง แล้วรถตู้ เอฟ ซี เพิ่นก็เอาของมาฝากทุกมือทั้งตุ๊กตาทั้งหยังก็เป็นยังบุญยังคุณก็บ่ได้บ่ได้โทษเพิ่นเอามาฝากก็โอ้ดีใจบักคักแต่คนบ่มีหม่องนั่งต้องถอนมารถคันนี้แล้วก็รถคันนี้นำผู้เข้าใจเพิ่นก็สิเข้าใจอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะหาทอนไอ้ลาทอนหาหม่องเหยียดขาเด้อลูกเด้อ
อันนี้ของแม่นะเนี่ย
อันนี้ของแม่ใช่ไหม
ที่ เอฟ ซี ซื้อมาฝาก
อ๋อโอ้ยขอบคุณค่ะ
แม่จำศีล
แม่น้ำ
แม่น้ำนม
เอ้าแม่น้ำนมตึม
แม่น้ำหนู
อืมพี่เพิ่นเอามา